สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ชุมชนกุฎีจีนนะคะซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาเป็นอย่างมากค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์กับ ผู้คนในชุมชนนะคะว่าเขามีข้อพฤติปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะเกี่ยวกับในชุมชนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ อยากจะสัมภาษณ์ว่าในศาสนาอิสลามนะคะมีความแตกต่างจากศาสนาอื่นมากๆเลยนะคะอยากสอบถามว่าศาสนาอิสลามนะคะในชุมชนนี้ค่ะมีข้อพฤติปฏิบัติหรือว่าข้อบังคับต่างๆนะคะและก็ สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนในชุมชนนี้อย่างไรบ้างคะ
โอเคค่ะ ต้องขอกล่าวอย่างนี้ก่อนนะคะ ว่าศาสนาอิสลามของเราเนี่ยสอนให้เคารพสิทธิของบุคคลอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในศาสนาเดียวกัน หรือว่าคนละศาสนาก็ตามนะคะ เราจะต้องประพฤติปฏิบัติตนด้วยความยุติธรรมเท่าเทียมกันทุกๆคนนะคะ แม้ว่าการกระทำของเขาหรือว่าตัวตนของเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกในหลักการศาสนาอิสลาม แต่ ในศาสนาเราก็ไม่มีสิทธิ์ให้ไปข่มเหงรังแกใครทั้งสิ้นค่ะ ในศาสนาอิสลามของเรานะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีสิ่งที่เคร่งครัดในการกระทำในหลาย ๆ อย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องการละหมาด5เวลานะคะ ที่มุสลิมเนี่ยจะต้องปฏิบัติเป็นประจำทุกวันนะคะ แต่ถ้าหาก ศาสนิกชนอื่นเนี่ยได้มาศึกษาแล้วนะคะ ก็จะได้รับรู้ว่าในศาสนาของอิสลามเนี่ยไม่ได้มีการเคร่งครัด โดยเด็ดขาดอะไรแบบนั้นนะคะ ยังมีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตได้อยู่ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเรื่องการละหมาดนะคะ ก็คืออย่างที่กล่าวไปว่าต้องละหมาด5เวลาในทุกๆวันใช่ไหมคะ ก็จะมีช่วงเวลาโดยเฉพาะ ทั้ง5เวลานี้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิบัติศาสนกิจได้ในช่วงระยะเวลานี้ ก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ในภายหลังเพื่อเป็นการชดเชยช่วงเวลาละหมาดที่เสียไปนะคะ หรืออย่างเรื่องการกินหมูนะคะ ที่เป็นประเด็นอย่างกว้างขวางในศาสนาของเรานะคะ ก็คือเราสามารถทานได้ค่ะ แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเวลาที่เราเนี่ยไม่สามารถหาสิ่งอื่นใดที่จะมาทดแทนในการทานได้แล้วนะคะ เราถึงจะถูกอนุญาตให้รับประทานหมูได้ เพราะถ้าเราไม่รับประทานเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการไม่รักษาชีวิตของตนเอง ซึ่งนั่นก็เป็นการทำผิดในหลักการของศาสนาเช่นเดียวกันค่ะ จากที่กล่าวมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าศาสนาอิสลามของเราเนี่ยสอนให้อยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีความแตกต่าง แต่เราก็เคารพ ทุกๆคนในทุกๆศาสนาเช่นเดียวกันค่ะ
ว่ามีแนวทางในการใช้ชีวิตยังไงกับคนที่นับถือศาสนาที่ต่างกันคะ
ก็คือใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างปกติ แต่แค่ว่ามีบางวันที่เป็นทุกวันอาทิตย์เราจะต้องมาเข้าโบสถ์ ต่างจากศาสนาอื่นๆ
แล้วคิดว่ายากหรือท้าทายไหมคะกับการที่ต้องอยู่ร่วมกับศาสนาอื่นๆในชุมชน
สำหรับเราเราว่าไม่ยากค่ะ เพราะเราคิดว่าทุกคนก็ให้เคารพแล้วก็ให้เกียรติเพื่อนต่างศาสนากันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะคือปกติมาที่ศาลเจ้าตรงนี้บ่อยไหมคะแล้วมาทำไมคะ
ถ้าสำหรับส่วนตัวก็คือไม่ได้มาบ่อยค่ะ ก็มาตามที่เราว่างหรือตามโอกาสที่เราอยากจะมาไหว้ค่ะ ก็ส่วนศาลเจ้านี้ก็จะเป็นศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมก็เลยส่วนใหญ่ก็จะมาขอไหว้พวก การงานการเงินแล้วก็สุขภาพให้เรามีดีขึ้นอันนี้
ค่ะแล้วการที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมคือเราปฏิบัติต่างจากคนอื่นไหมคะ
ก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมอะค่ะคือเราจะเป็นคนที่ไม่กินเนื้อค่ะไม่กินเนื้อวัวก็ บางทีเราการที่เราไปอยู่กับเพื่อนก็อาจจะบอกกับเพื่อนว่าเออเราไม่กินเนื้อนะแต่เพราะว่าเรานับถือเจ้าแม่กวนอิมส่วนเพื่อน ก็จะเข้าใจว่าโอเคเราไม่กินเนื้อเราก็สามารถก็ยังไปสามารถกินข้าวกับเพื่อนได้ที่อื่นก็ได้ก็คือไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นค่ะ
ผมอยากจะทราบความคิดว่าคุณคิดว่ามันเป็นการยากไหมครับถ้าต้องอยู่ร่วมในสังคมที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่สูง
ค่ะก็ยากแล้วก็ท้าทายอยู่พอสมควรค่ะแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับคนที่มีความแตกต่างทางศาสนาหรือว่าวัฒนธรรมให้ได้ค่ะ
ครับแล้ว มีวิธีหรือว่าแนวทางในการปรับตัวยังไงบ้างครับ
อาจจะต้องเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมหรือว่าประเพณีของแต่ละศาสนาค่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่ก้าวก่ายความเชื่อหรือว่าการปฏิบัติตัวของศาสนาอื่นๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่กลุ่มเราลงพื้นที่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าการที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมที่หลากหลายนั้นก็คือการที่เราเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ